สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมครับเป็กครับและน้องน้ำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งครับโซนนี้เป็นรถเก๋งโซนพร้อมใช้ครับวันนี้มีโปรพิเศษให้คุณลูกค้าด้วยน้ำหนึ่งมีโปรอะไรครับวันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะน้ำหนึ่ง
ไม่ได้เตรียมด้วยเป็นไง
<laughs> น้ำหนึ่งนะคะจะพามารับชมนะคะโซนนะคะนี่เก๋งเล็กนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูโซนด้านหลังค่ะและโซนนี้นะจะบอกว่าเป็นรถที่พร้อมใช้นะคะมาวันนี้นะคะรับกลับได้เลยอ่า
อ่าใช่ครับก็คือคำว่าพร้อมใช้คือพวกเนี้ยปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับดูแลรักษาแบบให้ครบหมดแล้วครับเดี๋ยวลูกค้ามาจองเช้าเนี่ยรับรถเที่ยงได้เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับอ่าหรือล้างขัดสีให้ใหม่นะแล้วก็คลิปนี้ครับตามที่บอกไปมีโปรพิเศษเลยเฉพาะคลิปนี้ทุกคันนะครับขอซื้อตามเงื่อนไขบริษัทไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีซ่อมศูนย์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ว้าวนะคะซ่อมศูนย์ด้วยนะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตรงไหนดี
ซ่อมศูนย์นะ ซ่อมศูนย์คืออะไรน้ำหนึ่งบอกก่อนบอกก่อน
ซ่อมศูนย์นะคะเราจะมีการซ่อมนะคะคือซ่อมที่ศูนย์อ่ะ
เครื่องเกียร์ใช่
อ่ะซ่อมเครื่องเกียร์ที่ศูนย์
อ่ะ ผมยกตัวอย่างคุณซื้อโตโยต้า คุณอยู่ขอนแก่นคุณซ่อมศูนย์โตโยต้าที่ขอนแก่นได้เลยหนึ่งปีหรือ
อืม
สองหมื่น โลนะครับหรือคุณซื้อ
ค่ะ
Honda คุณซ่อมศูนย์ Honda ได้ทั่วไทยนะครับเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ
ค่ะ
สองหมื่น โลครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
อืม
ฟรีเฉพาะคลิปนี้นะใครดูคลิปนี้คุณโชคดีครับได้โปรพิเศษแบบนี้มาเริ่มต้นขอดูคันถูกๆเลยได้ไหม
ค่ะ เริ่มจากคัน
อเมร่าได้ไหม อ่าใครอยากผ่อนนะ
อเมร่าเหรอ
สี่พัน กว่าบาทนู่น สี่พันสองร้อย ทะเบียนหนึ่งห้าสองอ่ะ
คือคัน
หลุดจองมา
คือคันนี้ค่าตัวเขาราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด พี่ขาทะเบียนหนึ่งห้าสองนี่คันนี้นะคะไม่เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน โลได้เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยอเมร่าก็คือเป็นรถอีโคคาร์ภายใน กว้างนั่งสบาย
ไปดูกันดีกว่าว่าว่ากว้างเนี่ยกว้างจริงไหมนะครับเป็นอีโคคาร์สี่ประตูนะครับราคาออกมาใหม่นู่นนะห้าแสนห้า ห้าแสนหกนะตอนนี้ราคานะครับเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดทะเบียนสวยแล้วไม่แค่ห้าหมื่นเนี่ยคุณดูดิเอา
นี่ด้านหลังกว้างจริงพี่ดูเนี่ยหนูยืดขาได้เนี่ยเกือบสุดเลยอ่ะคือ
กว้างไหม นะครับ
กว้างจริงๆแล้วก็ด้านหลังนั่งสบายค่ะนะคะแล้วก็ในรูปลักษณ์ของเขาต่างๆเนี่ยในเรื่องของระบบความมาตรฐานอ่ะความปลอดภัยก็คือได้มาตรฐานครบค่ะพี่ขาแล้วตรงนี้
มีที่วางแขนมีที่วางแก้วน้ำนะวีออง
นี่ ใช่เอ อ
vios ไม่มีนะครับผมบอกเลย
ค่ะ
นะครับกว้างนะน้ำหนึ่งนี่หนักหนักแปดสิบนะนั่งสบายๆ
เห็นไหม
นะครับใครอยากได้คันนี้รีบมาจัดเลยนะครับราคาถูกนะ
<laughs>
สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะสองสามเก้าได้เกียร์ออโต้ครับอเมร่า
ค่ะนี่ อ่า
หนึ่งจุดสอง E Sport Tech นะมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้ครบสองสามเก้าผ่อนอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
สี่พันสองร้อย ขอเครดิตดีอ่ะได้ rate นี้เลย
คุ้มมากนะคะใกล้จะหน้าฝนแล้วนะคะตัวนี้นะ
ถูกกว่าผ่อนมอไซค์ผมบอกงี้นะครับคันนี้ถูกกว่าผ่อนมอไซค์นะใครสนใจรีบมาจัดได้เลยสำหรับอเมร่าคันแรกคันนี้ดูคันที่สองไหมใหม่กว่าหนึ่งปีแพงกว่าสองหมื่น
ก็ <laughs> อ่า ค่ะ อ่าตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หกหมื่น ค่ะตัวนี้ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน พี่ค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง eSport Tech เหมือนกันนะคะ ก็เป็นปีเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ
เหมือนกันทุกอย่างครับใหม่กว่าหนึ่งปีไม่เยอะกว่าหมื่นโลแล้วก็แพงกว่า
อืม
สองหมื่น สองหมื่น ก็ประมาณผ่อนเพิ่มสี่ร้อยบาทต่อเดือนมาเจ็ดปี
แต่คันนี้เจ้าของเดิมใจดีมีการเปลี่ยนแม็กมาให้
ล้อจะเป็นสีเงินนะครับตัดกับดำนะแล้วก็ดิสเบรกสีเหลือง
อ่ะ อืม
นะครับใครใครชอบปีสิบเก้าก็มาจัดคันนี้ได้แพงกว่าแค่
ได้ค่ะ
สองหมื่น ครับคันนี้สองห้าเก้าผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันหกร้อย
สิประมาณนั้นใช่ค่ะ
อ่า
สี่พันหกร้อย ดูเคยจัดมาแล้วนะคะราคานี้
สี่พันหกร้อย เป็นไงผ่อนถูกไหมนะครับสองคันแรกก็ผ่อนถูกไปแล้วมาดูคันต่อไปน้ำหนึ่ง
อืม
Vios บ้างไหม
ได้เลยนะคะ
นี่คันนี้ก่อนคันนี้มีสคบเดี๋ยวหนึ่งค่อยดูราคาคันนี้
V Vios นี่คือทยอยกันเข้ามาก็เยอะเลยนะคะ
อ่า เฮ้ยคันนี้น่าใช้ปีสิบเก้าตัวมิด
ตัวมิดอ่าตัวนี้นะคะ
สามหกเก้า
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวมิดก็คือตัวรองท็อปนะคะ ตัวนี้นะจะได้เอ่อเบาะหนังนะคะเบาะหนังแล้วนะนะคะ
เบาะหนัง กล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับ
เป็นเครื่องหนึ่งจุดห้าอืม
อ่าเครื่องทนทนนะเครื่องพันห้าก็ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะ นะครับได้เบาะหนังครับแล้วภายในจะได้เป็นสีแบบว่าแชมเปญนะสี rose gold นะครับแต่ว่าใน spec sheet เขาเขียนว่าสีแชมเปญนะ
อือหือ
นะแต่มันก็ดูเป็น rose gold นั่นแหละนะครับออกแบบว่าชมพูเงาเงา
ชมชมพูทองถ้าเรียกเป็นภาษาภาษาไทย
ชมพูทอง นะครับแล้วก็มีกล้องถอยจอทัชสกรีนครับ
ค่ะ
แบบนี้ให้แอร์ปรับดิจิตอลแล้วคันนี้ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดพันเอง รถประจำตำแหน่งนะครับผ่อนอยู่ประมาณ
อืม
เอ่อหกพันหกพันกว่าบาทหกพันสอง
หกพันสอง ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้
ค่ะ
นะครับเบาะหนังกล้องถอยจอทัชสกรีนครับล้อแม็กเรียบร้อยไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้ครบครบ
อืม อะไรหาง่ายค่า maintenance ก็ประหยัด Vios นะคะ
นะอะไรหาง่าย ครับ
ซื้อง่ายขายคล่องด้วยลดตลาด
ใช่นะครับป้ายแดงออกมาหกเก้าเก้า
อืม
ตอนนี้เหลือสามหกเก้าหายไปครึ่งหนึ่งนะราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะคันนี้ดิคันนี้
ค่ะ ใช่
ปีอะไรเนี่ยน้ำหนึ่งสามหนึ่งศูนย์แปดเนี่ย
มัวมัวแต่คุยคันนู้น
เห็น
คันนี้นะคะ เป็นตัว entry ตัวเริ่มต้น
อ่าตัว Entry สิบเก้าเหรอ ไมล์ไมล์เท่าไหร่เนี่ยคันเนี้ย
สามหนึ่งศูนย์แปด อ่ะเดี๋ยวหนูดูให้
ผมว่าน่าสามหนึ่งเก้านะคันนี้ราคา ปีสิบเก้าป่ะสามหนึ่งเก้าไหม ไม่ Entry ก็ตัว
เป็นตัวเป็นเป็นหนูว่าเป็นตัว
ตัว
entry แต่ว่าเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูปีให้ถ้าปีสิบแปดปุ๊บมันจะเป็นตัว E นะแต่ถ้าเป็นปีสิบเก้าจะเป็น Entry
อ่ะหนู หนูหนูหนูให้พี่ทายมันเป็นเบาะผ้า
อ่าเข้าใจเนี่ยพี่ดูปีเลยปีสิบแปดน้ำหนึ่งคันนี้ตัว
เป็นตัวเป็นตัวหนึ่งจุด J J ตัว J ตัว
ตัว E ตัว J เหรออ่า
J
J แต่ใส่ล้อแม็ก เท่าไหร่สองเก้าเก้า สองแปดเก้า
คันนี้เป็นตัว J ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไม่แสนเจ็ด
อ่า สองแปดเก้านะครับไมล์แสนเจ็ด
ค่ะ ใช่
ผ่อนถูกนะผ่อนสี่พันแปด นะครับใครอยากได้ Vios ครับปีสิบแปดตัว
อืมอยู่ประมาณนี้
J นะแต่เป็น J ที่ได้ที่ได้ล้อแม็กแล้วปกติ J ล้อกระทะอันนี้ได้ล้อแม็ก
ค่ะ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่ามันเป็นรถหน่วยงานอะเนาะเขาก็แบบใส่ล้อแม็กมาให้
ตามสเปคเขาอะครับก็คือเช่นหน่วยงานที่เขาจะต้องเอาไปเช่าใช้อ่ะ
ค่ะ
อ่าวันนี้เขา request ว่าต้องเป็นล้อแม็กไง
อืม
เขาเลยเอา J แล้วเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแบบเดิมๆโรงงานนะเป็นแม็กของตัว E มาใส่คันนี้ผ่อน สี่พันแปด นะคุณผ่อนถูกราคาประหยัดอ่ะสี่คันแรกผ่านไปชอบคันไหนนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคุณชอบคันไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวเดี่ยวให้ดูเลยเอา
ค่ะ ดูสีดำบ้างไหมพี่
อ่ะสีดำคันนี้สามหกหนึ่งศูนย์
อ่า ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน หกหมื่นเก้าพัน อันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลเองนะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิตรเหมือนกันเมื่อกี้สีบรอนซ์เงินแล้วมาดูสีดำกันบ้างค่ะ
ราคาเท่ากันสามหกเก้า
สามหกเก้าค่ะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิตร
ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะนะครับประมาณ หกพันสองร้อย นะครับก็ฟังก์ชันครบเหมือนกันกล้องถอยจอทัชสกรีน
ยังไม่ติดจองด้วยนะคะได้เบาะหนังมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะภายในก็เหมือนพี่ที่เป็กบอกเป็นสีแชมเปญใช่ไหมเป็นรถโกนะคะสีชมพูทองอ่ะถ้าเรียกเป็นภาษาไทย
นะครับล้อแม็ก ใช่ ใช่เป็นสีแชมเปญ นะครับได้เบาะหนังอะไรหมดแล้วนะครับน่าใช้ครับคันนี้นะเกือบลื่นนะครับเดินออกมา
อ่านี่นะคะ
ครับพื้นเปียก
ได้เป็นสีดำมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้านหลังก็กว้างๆเลยใครสนใจก็ทักมาเครื่องพันห้า
ครับ เป็นกล้องถอยเดิมโรงงานนะต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่ใช่กล้องแบบเขาติดกันเองนะครับสเปคเดิมโรงงานมีน้ำหนึ่งมาดู
ค่ะ
Vios สองคันหน้าไหม
วีออสสองคันหน้าได้เลยค่ะพี่ขา
อ่า Vios มีเยอะนะครับตอนนี้คันนี้เท่าไหร่สองเก้าเก้าไม่แสนสี่
ประหยัดไปอีกนะคะปี สองพันสิบแปด ก็ผ่อนถูกใครอยากได้ตัวผ่อนถูกห่างกันไม่กี่ปีนะคะแต่ว่าตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่แสนสี่ก็ถือว่า
ไม่เยอะ
ระยะทางไม่เยอะ
ก็ต้องบอกงี้ครับไอ้สเปคประมาณเนี้ยมันจะมีราคาเริ่มต้นสองแปดเก้า สองเก้าเก้าเนาะผ่อน สี่พันแปดร้อย
ตัวนี้
กับผ่อน ห้าพัน
ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เจ ค่ะพี่เป๊ก
อันนี้ก็ผ่อน ห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
อ่ะคันต่อไปน้ำหนึ่งคันนี้เห็นไฟหน้าแบบนี้รู้เลยตัว E ตัว Entry น่ะนะ
น่ะนะคะ
อันนี้สิบเจ็ดจุดสิบแปด คันนี้ผมว่าไม่คุ้มนะขออนุญาตข้ามเลย
ปีสอง
อันไหนไม่คุ้มผมผม
ปีสองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด สามหนึ่งเก้าอ่ะ
ผมข้ามเลย
ตัวนี้
อันนี้โอเคไม่หนึ่งแสนหกพัน
อ่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเหมือนกันก็เท่ากับคันสองคันเมื่อกี้นะคะสีดำก็มีสองคันและสนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนี่ทะเบียนเจ็ดสองสามแปดนะคะ
ใช่ นะครับ
อ่ะก็
ก็เป็นตัวมิดเหมือนกันตัวมิดมีเยอะนะแล้วก็มิดเนี่ยที่ใหม่สุดผมมีปีเบ็ดไม่เก้าหมื่นคันนั้นจะสามเก้าเก้า
ค่ะ อืม อืม
อ่าใครอยากขยับไปอีกสองปีนะน้ำหนึ่งว่าคุ้มไหมใหม่กว่าสองปี
ค่ะ คุ้ม คุ้ม
แล้วเพิ่มแค่สามหมื่น
คุ้ม
ค่าเสื่อมปีละปีละหมื่นห้า
คุ้ม
รู้ว่าน้ำหนึ่งว่าปีละหมื่นห้าหารต่อเดือนเดือนละพันกว่าบาทนะพันสองพันสามนะ
อืม
ผมว่าคุ้มนะคิดได้ง่ายครับใหม่กว่าสองปีใช้งานได้นานกว่าสองปี
อืม ใช่ อืม
แค่นี้เลย
ค่ะ
ครับอ่ะใครอยากได้มิดปีมาสักยี่สิบเอ็ดก็มีนะครับสนใจทักมาได้น้ำหนึ่งฮอนด้าแจ๊สมั่ง
อ่ะ ค่ะ อ่ะ แจ๊สใช่ไหมตอนนี้รู้สึกว่าแจ๊สน่าจะเหลือไม่กี่คันแล้วนะ
ตัววี คันเดียวเนี่ยแหละ
เหลือคันเดียวแล้วใช่ไหม
ติดจองหมดแล้ว
เพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีสีดำอีกคันนึงแล้วก็สีบอลอ่า
มีสีบลอนด์สีขาวไปหมดแล้ว
ไปไวมากตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี ค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่น ปี สองพันสิบเก้า นะคะเป็นตัว rare item เพราะว่าหลายๆท่านเขาจะซื้อเก็บเป็นแจ๊ส จี เค ค่ะปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลพี่จ๋าสภาพสวยการันตีสภาพเดิมเลยปี สองพันสิบเก้า นะคะตัวนี้
ฟรีดาวผ่อน หกพันเก้าร้อยนะครับได้แจ๊ส
อยู่ประมาณนี้อ่ะก็
ตัววีก็ได้ล้อแม็กเบาะหนังแล้วนะ
เหลืออยู่คันสุดท้ายแล้วค่ะพี่ขา
นี่ล้อแม็กเบาะหนังแล้วเรียบร้อย
วัยรุ่น จี เค สนใจก็จัดไปได้เลยนะคะ
ผ่อน หกพันเก้าร้อย เอง
หนูว่าแจ๊สเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งได้ด้วยนะสายชอบท่องเที่ยวเครื่องพันห้าออกต่างจังหวัดได้สบายๆแล้วก็ด้านหลังเก็บขนของได้เยอะเพราะว่าเบาะเขาพับ
อ่ามันพับได้เรียบเลยอ่ะนะครับมาดู
อ่ะ
Yaris ไหมสองคันนี้เทียบกัน
ได้เลย
เป็นตัวหนึ่งจุดสอง สปอร์ตทั้งคู่ นะครับปียังใหม่อยู่เลยยี่สิบสามกับยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่
ใช่ค่ะนะคะ ตัวมันจะมีคันหนึ่งที่ไม่น้อย
อันนั้นป่ะเจ็ดพันป่ะหรือเท่าไหร่ไม่ใช่
ใช่ละ คันนี้อ่ะเดี๋ยวหนูขอดูคันนี้ก่อนได้ไหมพี่เป๊ก
คันนี้ไม่มือใบสองหมื่นห้าป่ะ
ไม่สองหมื่นแปดพันโลเป็นตัวสปอร์ตค่ะปีสองพันยี่สิบสามสี่แสน
สองหมื่นแปดอ่ะ จดยี่สิบสี่
ห้าหมื่นเก้าพัน
สี่ห้าเก้านะครับผ่อนประมาณเจ็ดพันปลายเจ็ดพันแปด
คันนี้จดยี่สิบสี่เหรอคะพี่เป๊ก
ใช่ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ผมจำได้นะไมล์สองหมื่นแปดเนี่ยแหละ
ไม่สองหมื่นแปดพันโลอ่ะไม่เป็นไร
สีขาวหายากนะไฟโปรเจคเตอร์แล้วล้อแม็กแล้วนะครับภายในยังเป็นเบาะผ้าอยู่ครับแต่มีจอกลางให้คุณแล้วแบบนี้ นะครับอันนี้โฉมปัจจุบันเลยนะ
อืม ค่ะ
สี่ห้าเก้าส่วนคันนี้ล่ะ
อ่ะ
สี่ห้าเก้าเหมือนกันแต่ไมล์ซัดไปสี่หมื่น
มาดูอีกหนึ่งคัน
นะครับ
ตัวนี้ไม่สี่หมื่นสามพันโลสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเหมือนกันเป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตเหมือนกันก็มีสองสีอะค่ะพี่
ถ้าบอกตามตรงก็สีขาวคุ้มกว่าเพราะอะไรมันมาทีหลังไง
แต่ว่า สีขาว
มันถูกกว่า
<laughs> แล้วก็ไม่น้อยด้วยนะคะ
ราคาเท่ากันแต่ไมล์น้อยกว่าสองหมื่นโล
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มันจดยี่สิบสี่ด้วย
ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบสามปลายปีนะ
อือฮึ
อ่ะ บางทีเราพูดกันว่ายี่สิบสามปลายปีจดยี่สิบสี่เดี๋ยวผมเปิดหลักฐานให้ดูดีกว่านะครับว่ามันปลายจริงไหมเนี่ยคุณดูเอานะ
ค่ะ
October นะรถผลิตเดือนสิบ
ค่ะ
ผลิตเดือนสิบกว่าจะออกป้ายแดงก็เดือนสิบเอ็ดสิบสองอ่ะนะครับมันก็เลยจดต้นปีนะครับสำหรับยี่สิบสี่
อืม ค่ะ อ่านะคะ
อ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าน้ำหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นตัวแฮชแบ็กที่เป็นโฉมหน้าเออเขาเรียกว่าตัวนี้จะเป็นจะเป็นโฉม
ก่อนปัจจุบัน
minor change ที่จากเป็นไฟโปรเจคเตอร์ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี
ครับ
นะคะตัวนี้นะก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะตัวโฉมหน้านี้นะคะเป็นตัวสปอร์ตแต่ตัวสปอร์ตตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังนะถุงลมนิรภัยเจ็ดใบใช่
สปอร์ต เป็นตัวสปอร์ต มีกล้องถอยนะ บอกไฟฟ้ากระจกข้างไฟฟ้านะ ตัวใหม่ไม่ใช่นะ
แล้วก็เบาะก็สามารถพับ หกสิบ สี่สิบได้นะคะคันนี้สี่แสนกับอีกเก้าพัน
อ่า สี่แสนเก้าพัน
ค่ะพี่เป๊กขา
ไม่เจ็ดหมื่น
ไม่เจ็ดหมื่นปียี่สิบเอ็ดก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมแหละนะคะสภาพรถสวยอยู่เลยนะคะได้เป็นสีดำด้วยติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหม
ปียี่สิบเอ็ด ครับ ผมว่านะถ้าคุณจะเอาสปอร์ตอ่ะ
อ่า
ผมว่า gen เนี้ยน่าใช้กว่าตัวใหม่นะเอาพูดตรงๆ
หนูถ้าเป็นหนูตัวสปอร์ตหนูหนูจะเลือก
ฟังก์ชันข้างในดีกว่า
gen นี้
ใช่แต่ถ้าเป็นเอาตัวใหม่ผมจะเอา Smart อ่าถูกต้อง
ถ้าถ้าจะหนูหนูเอาสมาร์ท <laughs> เออ
Smart น่าใช้มี Smart อยู่ด้วยไปเดี๋ยวไปดูคัน Smart กันนะครับ
ค่ะอ่า
อ่ะเดี๋ยวขอดูคันนี้กันก่อน
ยาริสเอทีบอตัวไหน
เผื่อใครอยากได้ Ativ หน้าเก่าสี่สองเก้าไมล์ห้าหมื่นปียี่สิบสองคันนี้
อ่า ก็รุ่นโฉมคล้ายๆกันค่ะพี่ก็เปลี่ยนจากเป็นตัวแฮชแบ็กที่ด้านท้ายอะค่ะก็คือห้องเก็บสัมภาระมันจะทะลุเข้าไปในห้องผู้โดยสารได้แต่ตัวนี้คือสัมภาระเขาก็จะแยกนะคะกับห้องผู้โดยสาร
หน้าเหมือนกันเลย ห้าประตู อันนี้ก็คือเหมือน Vios ที่เครื่องพันสอง
อ่าแต่เป็นเครื่องพันสองเป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูค่ะตัวนี้
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าเหมือนกันนะแยกไม่ออกนะแต่คุณดูข้างหลังนี่ข้างหลังมันจะเป็นท้ายแบบนี้นะครับ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรตูดตัดเหรอเขาจะเรียกชาวบ้านชาวบ้านจะเรียกว่าท้ายตูดตัดนะคะกับ
อันนี้ อ่าใช่ อันนี้ก็เป็นซีดานเนาะอันนั้นจะเป็นแฮชแบ็กครับห้าประตูสี่ประตู
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็ข้อดีคืออะไรนั่งหลังเขานั่งสบายนะครับแล้วก็พื้นที่สัมภาระตรงเนี้ยมันจะยาวขึ้นมาเห็นไหม
อือฮึ ค่ะ
แต่อันนั้นน่ะเหมาะกับนั่งคนสองคน อันนี้ถ้ามีครอบครัวเนาะมีคนผู้สูงอายุนั่งหลังหรือมีเด็กนั่งหลังอันนี้จะนั่งสบายกว่า
อันนี้นั่งสบายกว่า อ่านะคะ
นะครับราคาเท่ากันนะครับประมาณเนี่ยถ้าปียี่สิบสองก็มาสี่สองเก้าไม่ห้าหมื่น
อ่า
มาน้ำหนึ่งดูคันไหนต่อ
ได้เลย
น้ำหนึ่งดูคันนี้ไหมนี่นี่คันนี้ที่บอกว่าไมล์เจ็ดพันน่ะ
อ่าได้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 นะคะก็จะมีในส่วนของโฉมหน้าปี
คันนี้แหละ
สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะคะตัวนี้นะจะไมล์ เจ็ดพัน โลพี่ขาไมล์น้อยมากน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันตัวนี้เป็นตัวสปอร์ต สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้มันได้ปีมันเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าไมล์น้อยไงนะคะไมล์น้อยหรือจะมีอีก
ผ่อนแปดพันหนึ่ง แปดพันสองประมาณนี้
อ่ะหรือจะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ที่หนูบอกว่าหนูกับพี่เป็กจะเลือกนะคะเป็นตัวสมาร์ทและสีนี้สีสวยด้วยสีเทาแบบเขาเรียกว่าเทานมอ่ะถ้าเป็นภาษาบ้านๆอ่ะนะคะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สมาร์ท สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เพิ่มอีกประมาณ สองหมื่น พี่ขาได้ตัวสมาร์ท
แล้วไมล์หมื่นเดียวป่ะ
ไม่หนึ่งหมื่นไม่หมื่นสองพันโล
เท่าไหร่ หมื่นสองนะครับปียี่สิบสามคันนี้มันน่าใช้ต้องบอกงี้ครับตัวสมาร์ทนะน่าใช้เพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับกระจกพับข้างพับไฟฟ้าแล้วถ้าเป็นตัวเก่ามันปรับไฟฟ้าแต่มันไม่พับไฟฟ้านะตัว
แล้วก็ แล้วก็ได้กระจกมองข้างสีดำด้วยนะ
ใช่ two-tone เนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันแล้วภายในได้เบาะหนังครับ
ใช่ เบาะหนังแล้วจอใหญ่มาก
จอใหญ่เบาะหนัง
ชอบจอเขา
นะจอใหญ่มีกล้องถอยแล้วจอ touch screen แล้วนะครับแล้วได้เบาะหนังแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
นะใบปอดศูนย์ห้อยอยู่แบบนั้นน่ะนะพวกนี้ก็เช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะไม่หมื่นสองเองปียี่สิบสามครับสีนี้หายากนะเบาะหลังพับได้สี่สิบหกสิบ
อืม ใช่ พี่
น่าใช้เลยนะผมบอกเลย
น้องป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะหนูบอกเลยนี่นะคะได้ถาดยางรองมาให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ก็เป็นฉากกั้นระหว่างผู้โดยสารกับห้องเก็บสัมภาระนะคะกว้างเลย
เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับใครสนใจก็
แนะนำ
ทักมาได้สำหรับตัวสมาร์ทน้ำหนึ่งไปดูแถวหน้าไหมมีเซียนต้าด้วยนะยังอยู่ในคอนเซปต์ครับ
ไป มีเซียนต้าพี่จ๋าแล้วก็มีซิตี้นะ
อ่า
ซิตี้เรามีตัว หนึ่งจุดศูนย์เทอร์โบ
ซิตี้พันพันโบ
นะคะมีทั้งเป็นตัวซีดานสี่ประตูแล้วก็เป็นตัวแฮชแบ็ก ใครสนใจก็ทักมาได้เลย
อ่ะดูคันนี้ก่อน ปียี่สิบจดยี่สิบสามไมล์แสนหนึ่ง
อ่ะเซียนต้า
สี่หกเก้า
ตัวนี้เป็นตัว G นะคะก็คือฝั่งด้านซ้ายจะเป็นสไลด์ไฟฟ้าแต่ฝั่งด้านขวาจะเป็นสไลด์เหมือนกันแต่จะเป็น manual นะคะตัวนี้
ใช่ครับ ก็เป็นเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กเครื่อง vios เครื่องพันห้า
อ่ะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้จะได้เป็นตัว G สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะไมล์แสนนิดๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล
อ่าแต่อันนี้มันเป็น minor change แล้วต้องบอกงี้ครับเซียนต้านะ มันจะเริ่ม minor change ประมาณปีสิบเก้าครับน่าใช้กว่าเพราะอะไรหนึ่งเลยถึงจะเป็นตัว G แต่มันมีจอนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นตัวตัวไม่ minor change น่ะสังเกตหน้ามันจะไม่มีไอโครเมียมตรงนี้นะ
ค่ะอืม
นะ ถ้าซื้อนะคุณซื้อ minor change เพราะอะไร
ค่ะ
minor change ตัว G ก็มีจอแล้วอะ
อืมปียี่สิบ
นะครับแล้วก็ น่าใช้กว่า
ค่ะ ส
ดูปีสิบเก้าขึ้นไปนะถ้าจะเอาเซียนต้า
สภาพก็คือเรารับประกันสภาพโครงสร้างตัวรถอยู่แล้วนะคะ สนใจก็ทักมา แล้วก็จะมีตัว
พันโบ
City นะคะพันเทอร์โบนะ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลค่ะ พี่ขาเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ วี นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบค่ะ พี่ขาเป็นตัวซีดานสี่ประตูนะคะ
ผ่อนแค่หกพันเจ็ดเอง
ผ่อนถูกมากอ่ะใช่อยู่ประมาณนั้นนะคะ
คุ้มนะ
แล้วก็อีกหนึ่งคันจะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูพี่ค่ะคันนี้รู้สึกว่าน่าจะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่ะตัวนี้นะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆ พี่ขาใครสนใจคันนี้แฮชแบ็กห้าประตูสีขาวเนาะนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แสนหก
อ่ะน้ำหนึ่งดูพันห้ามั่งนี่
พันห้าเหลืออยู่คันเดียวแล้วนะคะ
ปีอะไรสิบเก้าป่ะ
ปี สิบเก้า ไมล์แสนสี่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน
สามห้าเก้าผ่อนอยู่หกพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ ประมาณนี้
อ่ะขอแวะไปดูฝ่ายช่างได้ไหมเผื่อมีคันที่เข้าใหม่แล้วน่าสนใจนะครับอ่ะใครสนใจเก๋งเล็กสักคันนะครับตามโปรที่ให้ไว้นะคุณซื้อตามเงื่อนไขบริษัทครับคลิปนี้พิเศษให้นะคุณทักมาบอกดูจากคลิปนี้ครับเดี๋ยวมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีจากศูนย์ครับซื้อโตโยต้าซ่อมโตโยต้าซื้อฮอนด้าซ่อมฮอนด้า
ได้ โซน โซนช่างรู้สึกว่าตอนนี้คือรถทยอยกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะพี่เป๊กค่ะ แล้วเมื่อวานนี้หนูเข้ามาดูมันมีอัลติส
เต็มเลยแต่คลิปนี้เราไม่เข้าคอนเซปต์ครับเราดูเก๋งเล็กอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนนะเผื่อมีเก๋งเล็กสวยๆครับเดี๋ยวพาดูเฮ้ยนี่ไงมี yaris สองแสนกว่าบาทน้ำหนึ่งสีแดง นี่ใครหา yaris นะผ่อนสี่พันคันนี้เลย นี่คันนี้ครับเหมือนเดินมาดูคันนี้โดยเฉพาะเลยนะ
อ๋อนี่นะคะปีสิบสี่จุดสิบห้า
นี่คันนี้นี่ สองสี่เก้า
หนึ่งจุดสอง อี นะคะตัวนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน
สองสองสามเก้าเองเหรอถูก
ใช่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน โลถือว่าไมล์น้อย
เฮ้ย น่าใช้
ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า ค่ะพี่ขา
ครับอ่ะตอนนี้ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะสำหรับยาริสแบบนี้
ดู ดูภายในสักนิดนึงไหมแวบๆดูนิดนึงก็พอ
อ่ะดูดู ดูภายในนะครับสองสามเก้านะครับยาริส่
ใช พี่จ๋าได้เบาะหนังนะเนี่ยตัว E เนี่ย
อืม
นี่เห็นไหมอันนี้คือ
บอลหนังเดินด้ายแดง
รถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะดูยังแบบเจ้าของเดิมยังใส่เราต้องถอดออกให้แหละแล้วก็เก็บงานปรับสภาพให้
เพิ่งเข้า เฮ้ยแต่สภาพโอเคนะแลกรับได้ประมาณเนี้ย ผมว่าสวยเลยนะสองสามเก้าครับใครสนใจซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้
เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้คือสวยกว่านี้อีกนะคะนี่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า ไมล์ก็ไม่ถือว่าเยอะเลยไมล์แสนกับอีก แปดพัน โลเองค่ะพี่เป๊ก
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลาลูกค้ากันดีกว่านะคลิปต่อไปจะไปโซนไหนนะรอติดตามกันกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ไว้นะครับตามโปรพิเศษนะเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นสนใจทักมาได้เลยเดี๋ยวผมกับน้องน้ำหนึ่งจะดูแลให้นะครับประมาณนี้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ